เสียใจด้วย
เอานั่งอ่ะ
ทำอะไรก็ตามไม่ทันเขา
พอจะอัดน้องเฟรินนั่งเลยค่ะอ่ะไม่เป็นไร ก็อัด Fayerin กินสุกี้ละกัน ผักนี่กินผักเด็กคนนี้กินผัก Fayerin อายุกี่ขวบคะ อะไรนะ6เหรอ Fayerin ใบหวยดิ เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ Fayerin อายุ2 ขวบค่ะ วันนี้มากิน สุกี้ Hot pot กับคุณยายด้วย ไม่เต้นหรอลูก <laughs> ปิดคลิปแล้วทำไงก่อน นี่ bye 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 ส่งจูบ น่ารักมาก ยายเคี้ยวตุยๆเลย
ยายมีฟันก็สองซี่
Fayerin ยิ้มใหญ่เลยค่ะ